สวัสดีครับ ให้มันผอมที่รุ่นเราวันที่ ยี่สิบสอง วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับอ่าตอนหัวค่ำเราถ่ายไปคลิปหนึ่งเก็บตกสี่วัน เพราะนั้นตอนนี้เวลา ห้าทุ่มสิบหกนาทีนะครับของวันที่ ยี่สิบสอง เราก็มาสรุปของวันนี้กันเลยอ่าวันนี้ก็เมื่อคืนนอนตีห้านะครับ นอนตีห้าก็ นอนดึกมาหลายวันแล้วนะครับ นอนประมาณวันละชั่วโมงสองชั่วโมง อ่าเมื่อคืนจริงๆก็เมื่อคืนก็นอนไปถึงสองชั่วโมงนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ตอนนั้นคือไข้ขึ้นแล้ว ตอนหัวค่ำนี่คือนั่งสับประงกเลยนะครับ ตอนที่นั่งทำงานตั้งแต่ หกโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ นั่งสับประงกเลย สับประงกอ่าไม่ใช่หกโมงทุ่มสิอ่าเพราะเราออกจากออฟฟิศมาแล้วก็ เริ่มประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่งก็นั่งสับประงกทุ่มครึ่งถ้าเอาจริงทุ่มครึ่งเพราะว่า อ่าตอนนั้นมีทานข้าวด้วยอ่ะมื้อแรกมื้อแรกเรากินไปตอนเย็นนะครับ กินทุเรียนทุเรียนไปประมาณ สามสี่ เม็ดนะครับ ก็ตีซะเท่าไหร่อ่ะห้าร้อยแคลอ่ะ จริงๆน่าจะไม่ คิดว่าไม่ถึงนะ เพราะว่ากินไป กินไปเม็ดเล็กๆอะครับ น่าจะไม่ถึงนะ คิดว่านะ ว่านะ นะ นะครับ ก็ ประมาณร้อยสองร้อยกรัมนะครับ แบบนั้น แล้วก็ อ่า เสร็จแล้วทุเรียนเสร็จปุ๊บทานข้าวต้มข้าวต้มกับหมูสันนอกนะครับ ก็มื้อละประมาณสองร้อยกิโลแคลนะครับ แบบนั้น แล้วก็ อ่า มีผักกาดดองด้วยนะครับผักกาดดองก็แบ่งแบ่งมาทานนะครับเต้าหู้ยี้หมดแล้ว อ่า ใส่เป็นซีอิ๊วแทนนะครับ ต้มข้าวต้มซีอิ๊วข้าวต้มหยอดหยอดซีอิ๊วแบบนั้น แล้วก็หมูสันนอกนะครับหมูสันนอกก็ใส่มาทอดเหมือนเดิมนะ ก็ข้าวต้มทานไปสองมื้อ ทานไปสองอันก็คือตอนหัวค่ำกับตอนประมาณสี่หลังสี่ทุ่มนะครับ ก็ประมาณรวมแล้วก็สี่ร้อยกิโลแคลนะครับ ก็สี่ร้อยบวกห้าร้อยเป็นเก้าร้อย เก้าร้อยเสร็จแล้วมีทานคุกกี้ คุกกี้กินไปตอนตอนเย็นๆนะครับ กับตอนสี่ทุ่มนะครับ คุกกี้กินไปหกร้อยกิโลแคลที่นี่ กิโลแคลค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะ ถ้าทั้งทั้งถุงมันเก้าร้อยนะครับ เก้าร้อยหกสิบ เรากินไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็กินไปสักหกสิบ อีกสามร้อยหกสิบ ก็เดี๋ยวไว้กินที่เหลือนะครับ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นรวม ทั้งหมดเมื่อกี้ห้าร้อยบวกสี่ร้อยเป็นเก้าร้อย เก้าร้อยบวกหกร้อยเป็นหนึ่งพันห้าร้อยกิโลแคลอ่ะ โอเค ก็ถือว่าวันนี้ก็ ก็ดีกว่า ดีกว่าวันเสาร์ วันเสาร์ วันเสาร์นี่คือกินไป เกิน เกินพันครึ่ง เกิน หนึ่งจุดห้าพันกิโลแคลไปเยอะอยู่ ไปพอสมควรนะครับ แต่น่าจะไม่ถึง สองพัน น่าจะไม่ถึง สองพัน นะครับ วันนี้ก็โอเค วันนี้ก็ถือว่าทานไม่เยอะนะครับ ที่ทานเยอะเพราะว่าเริ่ม เริ่ม เริ่มทานช้าด้วยนะครับ เพราะว่าพอหลังจากนอนปุ๊บก็กลางวันก็จะไม่หิวก็จะไม่กินอะไรเลยนะครับ ไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ แบบนั้นก็ อ๋อ จริงๆ กินตอนกลางวันเรากินน้ำนมข้าวโพดไป น้ำข้าวโพด น้ำข้าวโพดก็ เอ่อ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกิโลแคล น่าจะแปดสิบหรือหนึ่งร้อยแหละประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ก็เป็นพันห้าก็เป็นพันหกอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าแปดสิบหรือหนึ่งร้อยกิโลแคลนะครับ เป็นน้ำนมขวดเล็กๆ เป็นน้ำนมข้าวโพดนะครับ น้ำ น้ำข้าวโพดขวดเล็กๆกันนะครับ ก็ ประมาณนั้น ประมาณนั้น โอเค ก็วันนี้ก็พันหกร้อยกิโลแคล อ่ะ ก็ถือว่า ครบถ้วนแล้วนะครับ ก็ยังไงน้ำหนักก็ลงอยู่แล้วแหละ แต่ว่า จริงๆอยากกินให้มันน้อยกว่าหนึ่ง หนึ่งพันนะครับ เดือนนี้จะได้ลงได้สิบโล แต่ก็ อ่ะอย่างน้อยก็จริงๆช่างตัวเนี้ยเนี่ยเหมือนกับว่า เครื่องชั่งที่ซื้อมาตอนต้นเดือนนะครับพอไม่ได้ซิงค์ เรียกว่าไงเอ่อ ต้องบอกงี้ปัญหาคือตอนเนี้ยเดิมอะครับเรามีแอปประมาณแอปสองแอปตอนเนี้ยมีสี่แอป มีสี่แอปที่ที่ที่ใช้นะครับแอปแอปที่ใช้กับสมาร์ทวอชอันนึง แอปใช้กับเครื่องชั่งน้ำหนักอันนึงแอปใช้กับอุปกรณ์ ไอ โอ ที อื่นๆเช่นไฟแอร์อะไรพวกนี้ครับอันนึง แอปใช้กับเครื่องฟอกอากาศอันนึง น่าจะครบแล้วนะอ่ะ มีสี่แอปนะครับมีสี่แอป แล้วอุปกรณ์นี่มีทั้งไฟมีหลายดวงมีอะไรอีกนะครับยังมีพวกสวิตช์พวกอะไรที่แบบว่าเป็น smart plug อะไรเงี้ยแบบว่านั่นแหละมีสี่แอปแล้วเวลาเปิดมันงงครับ ว่าเอ๊ะตอนนี้ต้องเปิดแอปไหนดี พอมันงงปุ๊บก็เลยไม่ไม่เปิดเลยพอไม่เปิดปุ๊บ ช่างทุกวันก็ไม่ sync อ่ะพอไม่ sync ปุ๊บก็ ตอนนี้เปิดดูนี่คือเหมือนข้อมูลน่าจะมีถึงแค่วันที่เจ็ดมั้ง แต่จำได้ว่าเราเรา sync ไว้เร็วกว่าไว้ไว้หลังจากนั้นนะหรือว่าอาจจะเปิดแล้วมันมันจังหวะมันไม่ตรงกันเนี่ยเหรออาจจะเป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นไปได้อ่ะโอเคก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสิ้นเดือนต้องชั่งอยู่ดีนะครับแต่ก็น้ำหนักก็ ค่อยๆลงค่อยๆลงมานะครับก็อย่างน้อย อ่ะอย่างน้อยเราก็ กินได้ได้ค่อนข้างดีอ่ะ นิดนึงพฤหัสที่แล้วไปตีแบดไปตีแบดมาเนี่ย จะบอกว่ามันเมื่อยมากแต่ว่าพอผ่านไปวันนึงครับมันรู้สึกดีมากเลยนะมันแบบว่าร่างกาย ไม่ได้อยู่ในโหมดที่ กระฉับกระเฉงแบบใช้พลังงานแบบเนี้ยมา น่าจะสักสองสามเดือนแล้วตั้งแต่ติดงานวันพฤหัสแรกครับที่ไป กินข้าวกับ partner นะครับวันนี้ก็ติดทุกพฤหัสเลย ติดทุกพฤหัสเลยมีว่างพฤหัสเดียวก็คือวันอาทิตย์ที่ก่อนสงกรานต์แล้วสโมสรดันปิดเร็วก่อนสงกรานต์ยังไม่สงกรานต์นะยังไม่ใช่ วันที่สิบเอ็ดนะครับปิดแล้วถ้าจำไม่ผิดนะพฤหัสพฤหัสบดีที่สิบเอ็ด สิบสองนี่มันยังก้ำกึ่งใช่ไหมนี่ก็ปิดสิบเอ็ดเลยนะครับมันก็ไปรอที่หน้าสโมสรแล้วก็ไม่ได้ตีนะครับก็แหละติดงานทุกพฤหัสเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพฤหัสก็ติดอีกแล้วนะครับก็ไม่ได้ไปเหมือนเดิมแต่ก็โอ้โหที่แล้วไปก็ดีดีมากเลยแบบว่า แบบว่าไม่ได้ตีไม่เล่นนานมันก็อาจจะ มันจะล้มเอาเพราะว่าที่จะหกล้มเพราะว่า เขาเรียกว่าไงศักยภาพกับความ คุ้นเคยมันไม่เหมือนกันเราเราคุ้นเคยว่าเราเคยทำท่านี้ได้แต่ว่าพอเราไม่ทำมานานนะครับมันมันไปแล้วมันมันช้ากว่าที่เราคิดนะครับใจเราคิดไปแบบนี้แต่ว่าร่างกายมันยังต้องปรับตัวนิดนึงนะครับเวลาเป็นปกติเวลากลับมาเล่นแบบใหม่มันต้องปรับ มันต้องปรับร่างกายนิดนึงให้เพราะเราเราเราจะสมองเราจะคุ้นชินกับการทำท่านี้เป็นเรื่องปกติ เราวิ่งไปทางนี้ได้วิ่งทางโน้นได้ต่อนี้ได้อะไรเงี้ยแต่บางทีร่างกายเรามันยังไม่ มันยังไม่ ไม่ได้รองรับไม่ไม่ไหวเช่นตีแล้วเมื่อยมือมากๆเลยว่าปกติเราอ่ะเราใช้แรงขนาดนี้แล้วพอไม่ได้ใช้มันกล้ามเนื้อมันก็หายไปนะพอเราตีพยายามแรงเท่าเดิมมันก็นั่นแหละก็เมื่อยแบบเมื่อยทั้งตัวเลยครับแต่ก็โอเครู้สึกดีอ่ะก็ มีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นี่ไข้ขึ้นแบบว่าขึ้นหนักเลยแต่ตรวจแล้วไม่เป็นโควิดนะแต่เดี๋ยวก็นอนแล้วครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่เป็นโควิดอะพรุ่งนี้ก็เข้าออฟฟิศต่อได้ครับแล้วก็ เดี๋ยวตอนเย็นมีงานต่อด้วยตอนเย็นก็น่าจะดึกน่าจะดึกอยู่เพราะนั้นต้องรีบนอนแล้วนะครับ โอเคก็สู้ๆกันต่อไป ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ